DIY ระบบฉีดน้ำทำกันเอง
เราแบ่งเป็น2ถังถังละ 3หัว
ใช่ ไอตัวหัวฉีดที่เราซื้อมาเนี่ยมันสามารถปรับเป็นแบบฝอยหรือว่าแบบน้ำเป็นเส้นเลยก็ได้นะครับ
อุณหภูมิขึ้นสูงสุดเต็มที่แค่37เองนะน้อยมากนะผมครับเย็นขึ้น10เท่าทำกันยังไงรถกระบะใส่ได้ไหมไปลุ้นด้วยกัน siamguru สวัสดีครับตามที่สัญญากันระบบฉีดน้ำ DIY ทำเองที่บ้านนี่ไงเจ๋งไหมหลายๆคนสังเกตไหมเวลาหน้าฝนน่ะขับรถปุ๊บแล้วมีฝนปะทะมาหรือฝนตกน่ะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถมันแรงขึ้นวะมันรถมันวิ่งดีขึ้นเป็นเพราะเหมือนกับว่าอินเตอร์มันโดนฝนปะทะเข้าไปไงถูกไหมแล้วมันช่วยลดอุณหภูมิอินเตอร์ได้ซึ่งจริงแล้วมันก็คือระบบฉีดน้ำอินเตอร์แหละถูกไหมซึ่งระบบเนี้ยบางรุ่นมันติดระบบฉีดน้ำจากอินเตอร์มาให้จากโรงงานเลยรถพวกนั้นส่วนมากคันหนึ่ง3ล้าน4ล้านแต่วันนี้ถึงเป็นรถกระบะของเราเราก็สามารถทำเองที่บ้านได้ก่อนอื่นไปดูกันว่าอุปกรณ์ในการทำชุดระบบแบบนี้ต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันไป
อันนี้ครับอุปกรณ์ของเราก็คือมีหัวฉีดก่อนแล้วก็หัวฉีดน่ะมาต่อกันเป็นอย่างนี้แพ็คให้มันเป็นชุดตอนนี้ 6หัว6หัวฉีดส่วนปั๊มน้ำมันมาตรงนี้อยู่แล้วแล้วแบ่งเป็น2ถังถังละ 3หัวเพื่อความแรงเรากลัวมันแรงไม่พอส่วนไฟจากไหนก็คือเอาไฟจากแบตรถยนต์จำเข้ามาเดี๋ยวไปดูการประกอบกันว่าทำยังไงเราใส่กับขาตรงนี้เราทำขาขึ้นมารับไว้
กี่ตัวพี่ ใช่ ใช่ ส่วนแท้งเราจะไว้ตรงนี้ใช่ไหมพี่ทำขายึดข้างในไว้ด้วยใช่ไหมครับ
แล้วสวิตช์นี่สายเข้าไปทางไหนพี่
ลอดปากแล้วเข้าตรงคอนโซลหน้ารถ
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงพวงมาลัยเลยป่ะแบบว่า The Fast เลยป่ะกดยิงน็อตปื๊ดปื๊ดไม่ใช่
ไม่ใช่ยึด
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
พี่ขยักหน้าทำไม โอ้โห
พี่อันนี้เราต้องขันให้แน่นเลยพี่
ใช่ขันให้แน่นครับ
กันพิษแล่นใช่
กันพิษแล่น
อ๋องูเห่าเหรอ
งูเห่า
โอ้ ช่างเราไม่ไหวเลยนะน่าจะต้องเติมเพิ่มหน่อย งูเห่าส่วนใหญ่มันอยู่แต่ในสภานะพี่ ไอ้เหี้ยไปก่อนดีกว่า พี่เวทไออุปกรณ์ที่เราซื้อมา DIY กันทั้งหมดเนี่ยงบประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่
300-500อ่ะแล้วแต่วัสดุ
อ๋อแล้วแต่วัสดุ
แล้วแต่ร้านค้าที่เขาขายให้เราด้วย
อ๋อแล้วแต่ร้านแล้วแต่วัสดุอีกที
เออใช่
ไอตัวหัวฉีดที่เราซื้อมาเนี่ยมันสามารถปรับเป็นแบบฝอยหรือว่าแบบน้ำเป็นเส้นเลยก็ได้นะครับพี่โจ อ๋อนี่นะอันนี้จะเป็นแบบฝอยครับเดี๋ยวเราลองหมุนดู นี่เห็นไหมครับสองอันจะแตกต่างถ้าฉีดเนี่ยมันจะลงอยู่แค่จุดเดียวแต่ถ้าเป็นฝอยมันจะกระจายทั่วเพราะฉะนั้นเราเอาฝอยดีกว่าโอเค6หัวนี่นะภาพก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองอุณหภูมิกันตอนเทสจริง
สำหรับการทดลองจะเก็บอุณหภูมิของอินเตอร์เดิมก่อนติดรถยนต์พลาสติกแบบนี้ว่าอุณหภูมิทำได้ที่เท่าไหร่แล้วค่อยรอบ2ฉีดน้ำเข้าไปแล้วดูว่าอุณหภูมิลดลงจริงๆหรือเปล่าส่วนการวัดอุณหภูมิใช้การฝังเซ็นเซอร์ไว้2ตัวตัวหนึ่งคือฝั่งนี้ก่อนเข้าอินเตอร์อีกตัวหนึ่งคือฝังให้ฝั่งนี้หลังออกจากอินเตอร์แล้วก็ติดตัวจอ LED ไว้ข้างในรถ2อันเดี๋ยวไปดูกัน การติดตั้งสวิตช์ผมครับนี่นะก็เจาะใส่ตรงนี้เลยสวยงามเห็นป่ะกดปุ๊บก็ฉีดนะอันนี้ก็มาเริ่มเก็บข้อมูล run แรกผมครับเป็นอินเตอร์เดิมไม่มีการฉีดน้ำนะสำหรับคันนี้ก็จะมี remap เทอร์โบเดิมที่มีการ modify ใหม่ของ FLEX ผมครับขยายใบหน้าใบหลังให้ใหญ่ขึ้นประมาณ42มิลนะผมครับก็ดูขาเข้าตอนนี้ก่อนเข้าอินเตอร์ประมาณ50ขาออกตรงนี้ประมาณ38ผมครับโอเคนะเริ่มเลย run แรกไล่จากเกียร์2ถึงเกียร์6นะ ก็อุณหภูมิมันจะ delay แป๊บนึงนะผมครับคนคนนึงถามว่าทำไมวิ่งไปแล้วอุณหภูมิยังไม่ขึ้นเพราะว่าไอตัวเซนเซอร์มันเป็นทองเหลืองมันจะหนามันอมความร้อนแป๊บนึงนะครับก็ดูหลักการง่ายๆแล้วกันทดลองทุกครั้งคือเซนเซอร์ตัวเดิมคือเอาแค่อุณหภูมิมากสุดแล้วกันหลังจากวิ่งสมที่ประมาณ52นะต้องถูกไหมโอเคก็อินเตอร์เดิมติดรถยนต์อยู่ประมาณ52องศานะครับผมแบบไม่ฉีดน้ำนะ โอเคสำหรับการทดลองรอบต่อไปผมครับเราก็จะทดลองแบบฉีดน้ำนะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน 3อุณหภูมิมาดูกันนะครับจะปล่อยให้เขาขึ้นถึงสูงสุดนะยังขึ้นอยู่นะ โอเค47นะ โอเคก็คือสูงสุด47ถือว่าได้ผลนะการฉีดน้ำลดมาได้5องศาทำ DIY แบบนี้ลดองศามาเยอะขนาดนี้คุณคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็ลองดูเองแล้วกัน เป็นไงระบบฉีดน้ำลองดูในกล้องแล้วกันนะว่าเจ๋งขนาดไหนผมคิดว่ามันฉีดในนี้อุณหภูมิมันลดได้จริงลดได้พอสมควรด้วยคราวนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดว่าคุ้มค่าการทำหรือเปล่าครับสำหรับอันต่อไปเราจะลองเอาอินเตอร์แต่งนะครับแบบนี้นะเราแต่งตรงรุ่นนะลองใส่ลงไปดูว่าอินเตอร์แต่งไม่ฉีดน้ำเนี่ยมันจะเย็นเท่าอินเตอร์เดิมพลาสติกอ่ะฉีดน้ำหรือเปล่าอยากรู้ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันไปดูกันไป
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนไปก่อนนะผมต้มมาม่ารอ
ได้เลยพี่จัดให้
ครับไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบหิว กินมาม่าดีกว่าข้างกล่องมันเขียน3 นาทีเดี๋ยวจับเวลาดูกันช่างจะติดตั้งกี่นาทีไปนี่นะของแท้น้ำร้อนแล้ว ไป2 นาทีครึ่งละใกล้ได้กินละช่างโอ้ยป่านี้ยังไม่ทัน ยกใส่เลยมั้ง
แม็กช่างเขาติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะบ้าเปล่าโอ้โหยังแข็งโป๊กเส้นยังอืดอยู่เลย
เดี๋ยวไปกินไปดูช่างก่อน
บ้าเปล่า3 นาที 10ไม่ให้กูได้สักซองเลยเหรอวะ
เสร็จแล้วแม็ก
เฮ้ยไวไปเปล่าพี่
มีไว้
พี่ได้ไข่น็อตปะเนี่ย
เสร็จแล้ว
โอ้ยโอเคไม่ได้แดกอีกแล้วกู
เรียบร้อยนะครับตรงรุ่นครับผมไม่ต้องได้ติดตั้งอะไรยากเลยครับช่างมือใหม่สมัครเล่นก็ติดได้ครับง่ายๆครับผม
เป็นไงช่างไปเห็นแล้วของแต่งมันต้องตรงรุ่นเดี๋ยวต่อไปจะไปลองดูว่าอินเตอร์แต่งจะทำความเย็นได้เท่าอินเตอร์เดิมแบบฉีดน้ำหรือเปล่าแล้วก็รอบ2จะลองฉีดน้ำอินเตอร์แต่งด้วยอยากเห็นไหมล่ะว่าจะเย็นขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันไป ก็รอบแรกจะเป็นอินเตอร์แต่งแบบไม่ฉีดน้ำครับ ก็เริ่มที่เกียร์2ถึงเกียร์6เหมือนเดิมผมครับ โอเคก็อุณหภูมิถือว่าต่ำนะนี่คืออินเตอร์แต่งแบบไม่ฉีดน้ำนะผมครับลองเปรียบเทียบกับอินตัวที่เป็นอินเตอร์พลาสติกเดิมดูแล้วกันนะครับ ต่อไปรอบที่2จะลองแบบฉีดน้ำดูนะผมครับมาดูกันนะ โอเค มาดูที่ว่าขึ้นเท่าไหร่ อุณหภูมิขึ้นสูงสุดเต็มที่แค่37เองนะน้อยกว่าอินเตอร์แบบพลาสติกที่ฉีดน้ำอีกนะถูกป่ะน้อยมากนะผมครับโอเคนะ ลองรอบ2เรียบร้อยแล้วกับการใส่อินเตอร์แต่งแบบฉีดน้ำคุณก็จะเห็นแล้วว่าระบบฉีดน้ำ DIY ทำแบบง่ายๆที่บ้านเนี่ยสามารถลดอุณหภูมิได้จริงนะผมครับก็ขึ้นอยู่กับว่าองศาการฉีดว่าฉีดโดนตรงไหนแบบไหนแต่ว่าผมบอกเลยว่า 3-5 องศาเห็นผลแน่ๆผมครับวันนี้การันตีเพราะเราลองทั้ง2รอบทั้งอินเตอร์พลาสติกอินเตอร์แบบแต่งลดลงจริงๆผมครับส่วนการเลือกใช้อินเตอร์เลือกใช้กันเองว่าคุณต้องการประสิทธิภาพในการทำร้อนขนาดไหนถ้าเป็นรถที่ modify แล้วเป็นการ remap มีการอัปเกรดแรงม้าเพิ่มขึ้นยังไงอินเตอร์ก็ต้องมีการอัปเกรดที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้ระบายความร้อนได้มากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการ modify รถยนต์อย่าลืมว่าอย่าเพิ่มแค่แรงม้าต้องเพิ่มอุปกรณ์อย่างอื่นในการระบายความร้อนเพิ่มไปด้วยกันนะครับ อุณหภูมิ ID ที่เย็นขึ้น มีผลทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นจริงไหมจริงสิถ้าเกิดไม่จริงเขาแล้วออกแบบ intercooler มาทำอะไรถูกไหมไม่งั้นก็ต่อท่อตรงไปเลยต้องเป็น intercooler ถูกไหมครับสำหรับอินเตอร์เดิมฉีดน้ำกับอินเตอร์ซิ่งถ้าเกิดเป็นพี่จะเลือกแบบไหนก็ถ้าเกิดจากข้อมูลเมื่อกี้แล้วก็เห็นแล้วว่าอินเตอร์ซิ่งแบบไม่ฉีดน้ำสามารถทำความเย็นได้มากกว่าอินเตอร์เดิมพลาสติกแบบฉีดน้ำถ้าเกิดมีงบประมาณก็ต้องใส่อินเตอร์แต่งอยู่แล้วคุณอัดทางไกลอัดอะไรก็มีความเย็นให้คุณตลอดสำหรับ FC ทางบ้านถ้าเกิดอยากให้เราทดลองเรื่องอุณหภูมิเรื่องแรงม้าเรื่องการลดความร้อนอะไรต่างๆสามารถคอมเมนต์มาได้เลยช่วยเป็นไอเดียให้เราด้วยถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้การทดสอบแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์สยามกูรูสวัสดีครับ